สวัสดีครับทุกคนครับผมแม็กซ์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยนะครับย่านตลาดน้อยนะครับผมจะพาทุกคนมาเดินเล่นถ่ายรูปกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่ผมจะใช้นะครับนี่เลย OPPO Reno ห้า นะครับเป็นสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆครับจาก OPPO ซึ่งเขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เอาใจสายถ่ายรูปสาย Create Content Video นะครับภายใต้คอนเซปต์ PictureLifeTogether ภาพจะออกมาเป็นยังไงไปดูกันครับไป เฮ้ยมันไม่เหมือนในเมืองไทยเลยนะเนี่ยโซนเนี้ย และฟังก์ชันที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆในรุ่นนี้นะครับคือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Dual View Video นะครับเป็นการบันทึกภาพวิดีโอกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังไปพร้อมๆกันไปดูกันครับ อ่ะ ไหนชิมหน่อยแล้ว
There you go again.
นี่แล้วตอนนี้ครับเป็นอีกหนึ่ง location ที่ถือว่าไงเป็นแลนด์มาร์คของย่านนี้เลยเนาะใช่เป็นศาลเจ้านะครับบอกเลยบรรยากาศดีมากเข้าไปดูกันเร็ว
ใช่แลนด์มาร์คของที่นี่ติดริมแม่น้ำ
You and your stardust,
ไหน
walking like that.
เฮ้ย
It's really getting too much, but I can't pull back. Though I try to resist, I can't fight this. And no one makes me feel like you do. And no one sets my body on fire. And no one
ตามมาตามมาตามมาเร็ว
gives me shivers like you. Oh, no one does it better. Mm. How I try to
ครับและฟังก์ชัน Dual View Video นะครับเราสามารถเลือกทั้งหมด สาม Layout ด้วยนะครับได้แก่ Layout แบบ Split Round แล้วก็ Rectangle นะครับซึ่ง Round กับ Rectangle นะครับเราสามารถขยับหน้าจอแบบนี้ได้ด้วยแน
Like infinite power.
่
God knows I
นี่เลยครับคือหนึ่งความพิเศษของ OPPO Reno ห้า รุ่นนี้นะฮะที่เขามอบให้กับฟังก์ชัน Dual View Video นะครับซึ่งจริงๆยังมีฟังก์ชันสนุกๆอีกเยอะเลยและถ้าใครนะครับที่ได้มีโอกาสเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยก็อย่าลืม Create คลิปวิดีโอสนุกๆเจ๋งๆมาอวดกันบ้างนะครับ
When no one sets my body on fire, and no one gives me shivers like you.